ก็สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเพิ่มกระเป๋า MetaMask นะครับ ไปที่ของ Crowd1 ของเรานะครับ ล็อกอินเข้ากระเป๋า MetaMask นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ Polygon Network นะครับ เสร็จแล้วด้านล่างนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ที่ 2 ขวามือนะครับ ไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับ จากนั้นเราก็เข้าไปที่แอป Crowd1 ของเรานะครับ กรอก URL แล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ พอมาถึงหน้า Crowd1 ของเราเราก็ไปที่ 3 ขีดด้านบนแล้วครับ ก็เหมือนเข้าแอปของ Crowd1 ปกตินะครับ เสร็จแล้วไปที่ Account นะครับ แล้วก็ Setting ครับ ก็จะมาอยู่หน้าประวัติของเรานะครับ จากนั้นเราก็ไปดูด้านล่างนะครับ จะมีสัญลักษณ์รูปอยู่นะครับของสัญลักษณ์ MetaMask นะครับ เราก็ add เข้าไปเลยครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กระเป๋าของเราก็จะมาอยู่ใน Crowd1 แล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ กดใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ คลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ